ดังไฟ มาผัดข้าวเด้อแม่เจ้า ไปดังไฟให้แล้ว ข้าวก่ำ น้ำตาลสองห่อแม่ ฮะ
ว่าได้ซักผ้า
ข้าวสิแข็งบ่สะดวก
อันนี้บ่
พอบ่ เจ้าสิบ่เฮ็ดหมดบ่
หลาย ให้ไป เขากำเอาตัวใหม่อยู่
ผัดสองกระทะเอา มันหลายค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่ <laughs> ว่าสิมาถ่ายพี่ติ <laughs> เฮ็ดอิหยังทางพี่ซั่นดอก
ทางพี่ปวกบักขามสิกินบักม่วง กดไลค์กดแชร์ให้แน่
บาย เฮ็ดหยังบาย
หันไปหายายหน่อยลูก
ก้ม
ก้มเบิ่งหำ
ไลค์กดแชร์ กดแชร์ กดไลค์
ห่อข้าวต้มบ่อีหยังน่ะเพิ่น เฮ็ดมอนหมดเลย
โอ้ โอ้ หาสารพัด
ยังมาก เนี่ยเจ้าคือยังเอาซุอย่างเถอะใส่
เอาซุอย่าง
ล่ะ
แต่กระเบียอย่างเดียวลบโลด เฮาน่ะ อย่าให้มันเว้งว่าง ถ้ามื้อนี้ไปเก็บบักพริก คันมีผู้เอาหลานก็สิไปเก็บบักพริกพุ้นเด้ มันบ่มีผู้เอาหลานให้ มันสิแล้วพ่อใหญ่อีหลีล่ะนี่
หาพ่อใหญ่ให้มันแน่
มันบ่มีผู้เอาหลาน
อันน้อยๆ ผู้ใดซั่นนี่
ข่อยอันเดียว
เอาบางหันที่มันใหญ่มันย่างไปได้บ่ ที่น้อยๆ กล้วยอู้ตะกี้น่ะ
เออ
โอ้
หาพ่อใหญ่ให้มันแน่
หาก็สิบ่อึดตัวพ่อใหญ่ จักแล้วเราก็แฮ่งไปหาสิพ้ออยู่ตัว
เอาแต่บ่สีสิ
แล้วพ่อหลายเลยดีแล้ว
ข้าวต้มผัด
เฮ็ดแล้วเหรอ บ่ขายอยู่บ่
สิขาวจังใด๋ อีแม่หัวตาผัดแล้วทันได้ห่ออยู่ สิได้ไปห่อนี่เด้อ
ไปห่อ เดี๋ยวข่อยไปห่อซอย
บอกให้เราผัดทั้งสองหม้อ เราผัดน้อยๆ หนึ่ง
ยา ยา ผัดได้หลายได้ยา ข่อยนำได้ยา
ผัดอีกเอา เดี๋ยวสิให้มาลองห่อเถอะ ข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวก่ำพุ้นเด้อ ข้าวกำพุ่นเด้ ประทัดว่าผัดเพื่อเราแน่เราสิมาห่อซอย
น้ำเต็มแล้วน้อยไปแล้วเร็ว เต็มแล้วน้ำมันจะไหลมาเปียกๆ สิ
โปงซะไปหยัง เอามาไปตัดกระโปรงซะ
สิมาเฮ็ดอีหยัง
เป็นคืองามแต่บ้าน
ฮะ ขาห่อ
สิมาคุ้มน่ะ
เออ มึงเอานี่ของกูไปย้อมผม บ่ซักให้กู
มันออกอยู่นี่ล่ะ ซักก็ได้
ฮะ
ซักก็ออกอยู่
ออกอยู่ มันขาด
ให้ข่อยซะ
นี่น่ะ
ไปหยัง
เออ เอา
งามมันเด้เนาะ
เอาแม่นไว้นี่ละหนึ่ง มันคือหน่วยใหญ่น้ำ
งามเดี๋ยวตัด
ลงนั่งลงนี่แม่ห่อข้าวต้มกัน
มันตัดออกครึ่งหนึ่ง
ตัดออกครึ่งหนึ่ง ให้ลูกครึ่งหนึ่ง
มันเอาครึ่งหนึ่ง
โอ้ย มันยาวโพด พอดีแล้วครึ่งหนึ่ง ละครึ่ง
เจ้าสิเฮ็ดหยังกับพวก
หาห่อตัด
ก็จะลูกตัดน่ะนี่ตัดงาม
ก็แล้วแต่
มันซื้อให้มันเนี่ยตัด ตัด
เห็นอยู่
เห็นอยู่นะ
ห่อใหญ่อยู่บ่ย่าเนี่ย
บ่
เอามาเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งเนี่ย
ตองนั่นกล้วยสั้นนั่นได้ให้ตามกล้วยละ
บ่สร้างอยู่ มันก็ห่อบ่เป็น
ห่อจะได้ของห่อโลดแซ่บอยู่ดอก คนเห็นมันได้ดอก ยากับห่อบ่เป็นคือกัน
เบิ่งเพิ่นห่อเนี่ย เห็นบ่ เพิ่นห่อใบตองเขียงเด้ บ่ให้ตรงคือเฮาเด้
โอ้ เขียงตองก็ได้
บ้านเฮาห่อเอาโลด ปะ เฮาหนีให้ยายทันนั่นห้อยเฮ็ดผู้เดียว
โง่ เอามาเฮ็ดร่วมกันก็
เพิ่นเฮ็ดงามเนาะ
สิแล้วสิงามบ่งามก็ห่อไปหยัง
บ่งามก็มาห่อก็สิกินแล้วคือกันก็
ให้กินกันตัว
เปียกเปียกที่หลวงมันโตหรอวะ โอ้ย อยากห่อเถอะวะ ห่อ
ลองมาอยู่บนเราก็สิห่อ นี่เนาะ เราสิห่อขนมหมกลงกับของสัตว์
แล้วขนมหมกเพิ่นเตรียมอิหยังล่ะบ่
เอากันลงนี่แล้วสิเฮ็ด
บ่บอกแต่ว่าเพิ่นไปเพิ่น
มาไปโอ้โอ้
เราเป็นผู้เสีย
นวดแป้งมาบ่อน
เราบ่ เราสิคิดว่าพวกข่อยสิเฮ็ดขนมหมก เราสิ
ก็ว่าแม่นย่างอยู่ขนมหมก นี่ว่ามันเอาแต่ต่อมาแล้วมันสิว่ากระต้ม
เฮ็ดข้าวต้มแล้วสิก็ใส่ได้
ตองน้อย
เห็นอีหล่านั่นเด้
แหมเห็นบ่ แหมเห็นบ่ของว่ายิ้มละบาด
เอาผู้ใดสวยยิ้มเด้อ เห็นอยู่บ่เจ้าของน่ะ
เห็นบ่
ไอ้ยา
โอ้ย หันหลังใส่ไปใส่ทางหน้าอยู่
เออ มันก็เห็นแก้มอะไรดอกโทรศัพท์ก็ได้นะ
มันสิทอดกองเขาหลายคัก
โอ้ย
มันไต่กันหลายอยู่เด้แม่
ก็โลด
พี่ มันไต่หลายอยู่เด้อ
เอาใส่ก้อน กล้วยใส่ก้อนเดียว
กล้วยลงก่อน
เฮ็ดไปตามถนัดโลด
ว่าทางนี้คือ
แล้วแต่
เราเฮ็ดสร้างอยู่เด้อ เราก็สร้างอยู่ได้ลงก่อนก็เป็นข้าวต้ม
เอาแบบใดวะ เอาแบบข้ามห่อเดียวอิ่มเลยบ่
อย่าเฮ็ดใหญ่
โอ้ย
เปียกๆ มันบ่งาม เฮ็ดห่อพอดีนั่นล่ะ
น้อยหลายก็เฮ็ดบ่เป็นแม่ย่า มันบ่คือกับของแม่ เฮ็ดจั่งใดอะ
ไปห่ออยู่สกล ผู้เขาเจ้าห่อไปคาฟังอันวงดนตรี อันม่วนผู้ข่อยอยู่หั่นก็พากันกวน อันผักอันนี้เรียบร้อย มีไผห่อไปห่อด้วยบัดนี้ ว้าย แต่ผู้สร้างๆ ซะเลย
ที่ไปอันงานว่าหั่นบ่
งานแจกข้าวหาน้ำ
บ่ ผู้สีก็สีน้อยอีหลีดอก ตองก็ได้ มันน้อยโพด ห่อขนมหมกก็ได้
นี่ล่ะไปห่อก็ได้ ก็ของ
สไตล์บ้านนี้กับบ้านของสร้างคือกันล่ะ
นี่เก็บไปยังก่อน
เออ นั่นงัวมาแล้วน่ะ
อาบน้ำบอกคนนั้น
ก็ว่าที่น้ำ
ยังบ่สั่ง บ่สั่งจักอย่าง มีแต่สั่งหัวมันต่อ
เออ ผมมาหน่อยจะซื้อต่อ
แล้วล่ะบ่แม่ มีดมา มีดมาปาดมันยาวขีดเลียดขาดลาด
มันยาวโพดเนาะ
เฮ็ดยาวโพดบ่น้อย ตองน่ะน้อย
มันยาวเด้ยา มันยาว
สิได้หนีบออกไปมันก็เฮ็ดยาว สิได้ตัดออกมา
หนีบเนี่ยหนีบอะไร แล้วมันสั่นก็หนีบเอา หนีบเอาอยู่ ตองก็ว่ามันสิใส่อันข้าวสาก
หัวไม่ห่างมาก
ยาวคักยาวนี่
บ่ใส่หัวดอก บ่ใส่ผู้อยู่ไกล
เอามาพี่
โอ้ย สักทีกูก็บ่ดอก กระตักมาสูง สัพพีติโย คุณก็ได้ ตาถึงจูรูอยู่
เอาสิเล็ดสลัดหรือแลบลิ้น
สุกแล้ว จะงามบ่งามบ่งามก็ส่ำนี่ล่ะ มันงุ่มลงเนาะ มันลายงุ่ม
มะพร้าวกะทิบ่ฮื้อนี่ ขูดเอา
กะทิกล่อง
กล่อง
บ้านหากันก็ไป
บ่สู้เอาเป็นกล่องดอก เสียเวลามานั่งขูดนั่งนั่นอีก บีบอีก